สวัสดีครับพวกเราทีมงานพี่อ๊อดบางแค
สวัสดีครับทีมงานออสบางแค ก็คือการรวมกันไปรวมกันมาก็คือไปไหนไปด้วยกันตลอด
ครับ
อ่าจนทุกคนก็คิดว่าทีมงานพี่ออสทีมงานพี่ออสก็เลยสุดท้ายก็เป็น
ก็คืออาทิตย์ต่ออาทิตย์พวกเราจะรู้ว่าอาทิตย์ต่อไปเราจะไปสนามไหน
เลี้ยงง่ายๆครับเหมือนเหมือนกันใช้กันแบบสไตล์เดียวเดียวกันหมดนกมันจะได้ไม่เพี้ยนนะเอา
มันมันมันบอกไม่ถูกอ่ะมันเร้าใจอ่ะ มันเร้าใจมาก